กำลังเดินกลับบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บีเลเฟลด์ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ-1 -1 -2 นะ เย็นมากเลย ไป เดินกลับบ้านนะครับ ฝั่งนู้นก็ในเมือง สถานีรถไฟ อันนี้ โรงเรียนสอนอาชีพ ของที่นี่นะฮะ เรียนสอนอาชีพนี่เห็นไหม เด็กก็กำลังไปฝึกงานอยู่ข้างในเย็น อากาศเย็น แต่ก็โอเคนะ พูดถึงถ้าเทียบกับร้อนบ้านเรา เย็นโอเคกว่า เพราะว่าเย็นเราใส่เสื้อแขนยาวมันก็อุ่นอ่ะ แต่ร้อนนี่ไปไหนก็ลำบากเนาะ ไหนก็ร้อนไม่อยากไป ตอนนี้เราใส่เสื้ออุ่นแล้วก็ ออกมาได้เลยนะ เมืองบีเลเฟลด์ก็เป็นเมืองขนาดกลางนะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ ดีเลย โอเค <laughs> สภาพ ร้อน ดีนะ กับเขา เช็ด